อายุน้อยร้อยล้าน 2022 ก้าวเข้าสู่ปีที่ 11 ทศวรรษที่ 2 เรายังคงมุ่งมั่นออกเดินทางทุกทิศทั่วไทย สร้างรายได้สร้างอาชีพอย่างยั่งยืน ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหน คุณก็สามารถประสบความสำเร็จได้ และวันนี้เรายังคงเดินหน้าค้นหาแรงบันดาลใจจากคนรุ่นใหม่กันต่อไป เพราะเราเชื่อว่าพลังใจคือสิ่งสำคัญที่จะขับเคลื่อนทุกความฝัน ให้ก้าวข้ามผ่านทุกความท้าทายในปี 2565 นี้ไปได้ อายุน้อยร้อยล้าน The Special พบกับสาวใต้ใจแกร่ง อดีตพริตตี้อ้องยาลดความอ้วน ผู้ดิ้นรนหาโอกาสให้ชีวิต ทะเยอทะยานจากตำบล สู่อำเภอ มาจังหวัด อยากสวยดูดีเหมือนสาวในกรุง เพราะความสวยนำพามาซึ่งโอกาสใหม่ๆ ตัดสินใจลองผิดลองถูกกับการลดน้ำหนักมาตลอดครึ่งชีวิต โยโย่จนเสียโอกาสงานพริตตี้ ขายของออนไลน์ก็ไม่รุ่ง โควิดซัด กลับมาพลิกชีวิตด้วย protein shake protein มาแรงในตอนนี้ การันตีความปัง 10 เดือน ขายไปแล้ว 240,000 กล่อง กว่า 1.8 ล้านซอง ฟาดรายได้กว่า100 ล้านบาท จะเป็นอย่างไร ไปติดตามชมกันครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่อายุน้อยร้อยล้านครับ เขาว่ากันว่านะครับ เราอาจจะเลือกเกิดชีวิตของตัวเราไม่ได้ครับ แต่เราอาจจะเลือกวิธีใช้ชีวิตก่อนที่เราจะจากโลกนี้ไปได้ครับ และเขาว่ากันว่าสิ่งที่เราพาออกจากชีวิต จากจุดเริ่มต้นของเราก็คือความทะเยอทะยานครับ เหมือนกับสาวใต้คนนี้ครับ ที่ความทะเยอทะยานพาเธอมาสู่กรุงเทพมหานคร และสามารถพลิกชีวิตด้วยสิ่งหลาย ๆ อย่างครับ แต่กว่าเธอจะเป็นวันนี้ได้นะฮะ ชีวิตไม่ได้ง่ายกับเธอฮะ เธอเคยเป็นพริตตี้ฮะที่เคยถูกเลิกจ้างด้วยความรู้สึกอันปวดร้าว จากน้ำหนักที่จากอ้วนเป็นผอมและผอมกลับกลายเป็นอ้วนครับ เธอจึงนำไอเดียนี้ครับมาสร้างผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่า protein shake ที่ตอนนี้เรียกได้ว่าขายดีที่สุด protein หนึ่งครับ เธอสามารถสร้างยอดขายมากกว่า 100 ล้านบาทครับ ชีวิตเธอจะเป็นอย่างไร แล้ว protein shake ของเธอจะขายดีขนาดไหน ไปพูดคุยกับคุณออยกันครับ ออยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ก้อง
นี่ขอต้อนรับนะฮะเข้าสู่อายุน้อยร้อยล้านนะครับ กับผู้ที่เคยลดความอ้วนมาแล้ว
ใช่ค่ะ
โยโย่มาแล้ว
ใช่ค่ะ
ถังแก๊สมาแล้ว
ใช่ค่ะ
เขาบอกเอาไว้ว่า protein shake ของอเดลล่าขายดีที่สุดนะตอนนี้ครับ ขายไปแล้วกี่กล่องครับ
240,000 กล่องค่ะ
240,000 กล่องภายในเวลา
10 เดือนค่ะพี่ก้อง
10 เดือน 240,000 กล่องนี่มีกี่ซองอะ
กล่องหนึ่งมี7ซองค่ะ
กล่องหนึ่งมี 7 ซองกี่ซองครับทั้งหมด
ใช่ค่ะ น่าจะ1,600,000 ซองค่ะ
1,600,000 ซองภายในเวลา
10 เดือนค่ะพี่ก้อง
โหนี่ขายดีมากๆเลยนะ
ขายดีมากเลยค่ะ เป็นตัวที่ทำให้แบบชีวิตดีขึ้นพลิกชีวิตออยเลยค่ะ
พลิกชีวิตคุณออยเลยและพลิกชีวิตคนที่อยากลดความอ้วนได้ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ เพราะว่าก่อนที่ออยจะมีหุ่นแบบนี้พี่ก้องฉายาออยตั้งแต่เด็กก็คือถังแก๊สค่ะเพราะว่าหัวเล็กแล้วก็ตัวคือใหญ่มาก
ครับ ครับ ครับเธอคือถังแก๊ส
ค่ะ ใช่ค่ะ
และเธอคือพริตตี้
พริตตี้อองยาค่ะ
อองยาอ่ะคุณออยตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ 34 ค่ะพี่ก้อง
อายุ 34 ปีทำธุรกิจมาทั้งหมดกี่ปีครับ
7 ปีค่ะ
ทำธุรกิจมาทั้งหมด7ปีครับทำ
ค่ะ
protein shake อเดล่ามากี่เดือนครับ
10 เดือนค่ะ
10 เดือนยอดขายประมาณเท่าไหร่ครับ
ยอดขายเฉพาะ protein นะคะ ก็น่าจะ100 ล้านแล้วค่ะ
100 ล้านภายในเวลา10 เดือนเท่านั้น
ค่ะ
ต้องถามครับอเดล่า
ค่ะ
protein shake เหมาะสำหรับใครครับ
เหมาะสำหรับทุกคนที่อยากลดน้ำหนักแต่ไม่อยากโยโย่ไม่อยากอ้องยานะคะแล้วก็อยากที่จะมีสุขภาพดีด้วยค่ะพี่ก้อง
ครับ
protein shake ก็คือ พี่ก้องเคยได้ยินเวย์ protein ไหมคะที่สำหรับนักกล้ามกินใช่ใช่ค่ะแต่ตัวนี้เป็น
โอ้ นักกล้ามนักกล้ามฮะ
protein ที่เป็น protein พืชนะคะ ก็คือจะย่อยง่าย แล้วก็เหมาะสำหรับสายสุขภาพก็คือลดน้ำหนักมากกว่าผู้หญิงค่ะ
ครับ
จะไม่เหมาะสำหรับการกินเวย์เพราะว่ากินเวย์เนี่ยมันจะช่วยทำให้มีกล้าม
ครับครับ
แต่ตัวนี้จะเป็น protein จากพืชนะคะ เลยทำให้ย่อยง่าย และก็เวลากินเข้าไปเนี่ยมันจะไม่สะสมเลยทำให้ลดน้ำหนักได้ง่าย เพราะว่าแคลอรี่น้อยมาก
ครับ
ค่ะ 120 แคลเองต่อซอง แต่แนะนำกิน 2 มื้อพอค่ะ กินแทนมื้อเช้า มื้อเย็นค่ะ
ครับ
ตอนเที่ยงออยเลือกกินข้าวธรรมดา ลดแป้งนิดหน่อย ก็เลยทำให้น้ำหนักลดลงต่อเนื่องค่ะ
ครับ อ๋อและคำว่าโยโย่มันคืออะไรครับมันเป็นยังไงครับ
คำว่าโยโย่ก็คงจะเป็นย้อนไปก็คือเหมือนน่าจะเป็นออยตอนแบบวัยรุ่นอย่างเงี้ยค่ะพี่ก้องก็คือออยกินยาลดทำให้เราแบบ
ครับ
ไม่หิว
ฮะ
เราก็อดอาหารได้พออดอาหารได้
อ๋อ
หลังจากที่เราผอมค่ะพี่ก้อง พอลดไปพอเลิกยาทีนี้ เราจะกินทุกอย่างโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยค่ะพี่ก้อง
ครับ
ทุกอย่างในโลกแม้แต่โต๊ะก็ยังน่ากิน
<laughs> ฮะ
ใช่ค่ะ คือมันน่ากินไปหมด คือทุกอย่างชอบไม่ชอบ คือแบบว่าของชอบก็คือกลายเป็นน่ากินขึ้นเป็น10 เท่า
ครับ
กินไม่เลือกจนกลายเป็นโยโย่ค่ะพี่ก้อง
อ๋อและคำว่าอ่องยาเนี่ยมันคืออะไรครับ
ถ้าย้อนไปอ้องยาเนี่ย สมัยก่อนออยเคยแบบเป็นพริตตี้ค่ะพี่ก้องแล้วก็ไปซื้อยามากินใช่ไหมคะ
ครับ อืม
อ้องยาของออยนี่ก็คือแบบว่าสติสตางค์ไม่ครบ ทำงานอะไรก็ลำบากไปหมด แบบจำสคริปต์ไม่ได้ สติสตางค์อารมณ์คือแบบฉุนเฉียว
ครับ
นอย
อ๋อเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้น
ใช่ค่ะ
ถ้าเรากิน protein ในแบบที่เหมาะสม
แทนมื้ออาหารใช่ค่ะ
อ๋อแทนมื้ออาหาร
ใช่ค่ะ
งั้นขอดูเลยได้ไหมครับอันนี้มีชื่อว่า
ได้เลยค่ะ protein shake อเดล่านะคะรสเมลอนค่ะ
ครับ
มี 2 รสชาติค่ะพี่ก้องนี่
ฮะ
adella protein shake รส dark chocolate ค่ะ
รส dark chocolate ข้างกล่อง 590 บาท
ใช่ค่ะ
ครับมีราคาพิเศษสำหรับคนที่อยากผอมอยากสวยไหม
มีแน่นอนค่ะพี่ก้องกล่องเดียวเนี่ยถ้าเกิดซื้อก็เหลือ599
ครับ
บาทเท่านั้นแต่พิเศษกว่านั้นอีกค่ะถ้าซื้อเป็นโปรพี่ก้องพี่ก้องจะได้ไปหมดนี้เลยทั้งหมดนี้
ครับ
1,797 บาทพี่ก้อง
ตอนนี้นะฮะใครที่อยาก protein shake อันนี้ขายไปแล้ว
ค่ะ 240,000 กล่องค่ะ
240,000 กล่องภายในเวลา
10 เดือนค่ะพี่ก้อง
แสดงว่าต้องมีดีแน่นอน
มีดีแน่นอนค่ะอย่างแรกเลยนะคะ
ดียังไง
protein ของอเดลล่าสูงมากต่อ1 ซองซองหนึ่ง
ครับ
protein 22 กรัม dark choc 23 กรัม
มีอะไรอยู่ในนี้บ้าง
เยอะมากนอกจาก pea protein นะคะแล้วก็ soy protein นะคะก็ยังมีคอลลาเจนจากปลาด้วยช่วยผิวพรรณสวยค่ะพี่ก้อง
ครับ ลูกค้าที่เคยบอกว่าซื้อของเราไปเนี่ยเขาสามารถลดน้ำหนักจากเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่ครับ
เยอะค่ะหลายคนคือลดกันเป็น10 โล 20 โลเลยอย่างตัวออยเองลดมาแล้ว19 กิโลค่ะพี่ก้อง
19 กิโล
ใช่ค่ะ
จากเท่าไหร่
จาก75ค่ะ
จาก 75
ค่ะตอนนี้เหลือ56ค่ะ
เหลือ จาก 75 เหลือ 56 75 นี่เป็นถังแก๊สเลยนะ
ใช่ ใช่ตัวใหญ่กว่านี้2 เท่าค่ะ
<laughs> อันนี้ซองนี้64 บาท
ใช่ค่ะ
ง่ายๆอย่างนี้เลย
ใช่แค่ฉีกนะคะ เช็คแล้วก็ดื่มได้เลยค่ะพี่ก้อง
นะ และนี่คือรสดาร์กช็อกโกแลต
ใช่ค่ะพี่ก้อง
อร่อยไหม
อร่อยมากค่ะมันจะเหมือนเรากินน้ำช็อกโกแลตเลยค่ะพี่ก้องใช่ค่ะ
หรอ แล้วไม่อ้วนเหรอกินช็อกโกแลต
ไม่อ้วนค่ะเพราะว่าเป็นผงช็อกโกแลตแท้
อ๋อ
ใช่ค่ะ
อร่อย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่หนักนะ
ใช่ค่ะ มันจะกินแบบกินง่ายที่สุดออยจะเน้นเรื่องรสชาติมากค่ะพี่ก้องเพราะว่าออยเนี่ยเคยกินมาเยอะมาก
ครับ
protein ในท้องตลาดส่วนใหญ่มันจะกินยากมาก
ครับ อันนี้หอม
ใช่อันนี้เมลอน
เมื่อกี้ดาร์กช็อกโกแลตอันนี้เมลอน
ใช่ค่ะอันนี้จะแบบยิ่งง่ายเข้าไปอีกค่ะสำหรับใครที่แบบเริ่มต้นกิน protein กินยากมาก
โอ้
น้องเมลอนก่อนเลย
น้องเมลอน
ใช่น้องเมลอนทานง่ายมาก
ฮะ
กลิ่นเมลอนคือขายดีมาก
ดีหรือเปล่าไม่รู้ขายไป 240,000 กล่อง
40,000 กล่องใช่ค่ะพี่ก้อง
ครับ การกิน protein shake จะให้อะไรกับคนกินบ้างครับ
อย่างแรกเลยนะคะคือให้สุขภาพที่ดีขึ้นนะคะแล้วก็ให้การลดน้ำหนักเป็นไปในเรื่องที่ถูกต้องค่ะพี่ก้องก็คือการลดน้ำหนักอย่าไปอดยิ่งอดยิ่งอ้วนเราก็กินให้ครบมื้อแล้วก็กินให้มีประโยชน์กินให้
ครับ
ร่างกายของเราไม่ขาดสารอาหารค่ะแล้วก็กินให้อิ่ม
ครับ ครับ
ทุกมื้อแล้วก็ทำให้เราผอมนั่นเองค่ะ
หลายคนอาจจะมีคำถามครับว่าไอ้การผอมเนี่ยมันสำคัญกับชีวิตเพียงใดการสวยมันสำคัญกับชีวิตเพียงใดทำไมถึงต้องผอมต้องสวยด้วย
มันสำคัญที่สุดในโลกแล้วค่ะพี่ก้องถ้าเราไม่สวยทำให้เราทำอะไรก็แบบติดขัดไปหมด
จริงไหมครับคุณออยการที่เราอยากสวยการที่เราอยากผอมมันสามารถอาจจะเปลี่ยนแปลงให้ชีวิตของเราดีขึ้นได้
ค่ะ จริงค่ะสำหรับออยนะคะเพราะว่าถ้าเราอยากสวยแล้วเราได้สวยอยากผอมแล้วเราได้ผอมเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ย มีความมั่นใจมากยิ่งขึ้น
ใช้คำพูดได้ไหมครับว่าคุณออยเป็นคนทะเยอทะยานตั้งแต่เด็ก
มากค่ะออยเป็นคนทะเยอทะยานมากอยากได้ดีมากพี่ก้อง
หลายคนอาจจะกลัวตรงที่ว่าว้ายเป็นคนทะเยอทะยานเธอพยายามมากเกินไปเรื่องเหล่านี้มันสำหรับคุณออยคุณออยรู้สึกยังไงครับ
ออยสำหรับออยเนี่ยออยรู้สึกว่าถ้าเราไม่ทะเยอทะยานอ่ะมันก็มองไม่เห็นความสำเร็จอ่ะพี่ก้องถ้าเราไม่มีความทะเยอทะยานที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นเราก็จะไม่มีทางที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นเพราะเราจะไปหวังดวงที่ไล่ปลายทางมันเป็นไปได้ยากมาก
แล้วจริงไหมครับที่ความทะเยอทะยานของคุณออยและก็ protein shake ของคุณออยสามารถเปลี่ยนชีวิตให้คุณออยและใครหลายๆคนมีชีวิตที่ดีขึ้น
จริงมากค่ะเพราะว่าตั้งแต่ออยมีชีวิตที่ดีขึ้นก็ช่วงขาย protein shake นี่แหละค่ะ
และสำหรับใครหลายๆคนฮะถ้าอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นอยากมีความทะเยอทะยานผู้หญิงคนนี้เคยมาแล้วทุกอย่างและพร้อมจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเราทุกๆคน
ค่ะ
เดี๋ยวสักครู่นั่งคุยกันยาวๆเพื่อจะเป็นแรงบันดาลใจให้หลายๆคนนะครับ
ได้ค่ะพี่ก้อง ค่ะ
อย่าละเลยโอกาสที่เข้ามาในชีวิต เพราะนั่นอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตไปตลอดกาล เอเลนอร์ รูสเวลต์ เส้นทางพริตตี้อองยากว่าจะสำเร็จได้ไม่ใช่เรื่องง่าย กว่าจะสวย กว่าจะดูดี กว่าจะร้อยล้าน สาวใต้เมืองสุราษฎร์คนนี้ต้องผ่านวิกฤตอะไรบ้าง ติดตามชมกันต่อครับ
และผมเชื่อว่านี่คือช่วงสำคัญของอายุน้อยร้อยล้านสำหรับใครหลายๆคนนะฮะที่อยากมีความทะเยอทะยานและสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้นครับ น้องออยครับ
ค่ะ
ความทะเยอทะยานของน้องออยจนสามารถที่จะเป็นอายุน้อยร้อยล้านในเวลาเพียงแค่10 เดือนครับ
ค่ะ
น้องออยชีวิตเริ่มต้นจากที่ไหนอำเภออะไรเป็นคนยังไงครับ
น้องออยเป็นคนใต้โดยกำเนิดเลยค่ะพี่ก้องก็คือเกิดที่สุราษฎร์นะคะแล้วก็เรียนที่สุราษฎร์จนจบม.6
ครับ
เลยค่ะ
ครับ
การเรียนของน้องออยก็คือเรียนโรงเรียนวัดแถวบ้านก่อนตอนประถมแล้วก็คิดมาเสมอค่ะพี่ก้องว่าถ้าเรียนโรงเรียนต่อแถวบ้านเราจะต้องมีชีวิตที่ไม่โอเคแน่ๆเลยก็เลยไปเรียนพิเศษค่ะพี่ก้องเพราะว่าอยากจะเรียนโรงเรียนในเมืองโรงเรียนประจำจังหวัดจนสอบได้นะคะตอนนั้นเป็นโรงเรียนประจำจังหวัดสอบเป็นพันคนเลยค่ะพี่ก้องก็ได้จำได้น่าจะได้ที่63
อ๋อจากระดับท้องถิ่นตำบลเข้าสู่อำเภอเมือง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับต้องถามครับคุณพ่อคุณแม่ทำงานอะไรครับ
พ่อแม่รับจ้างทั่วไปค่ะพี่ก้อง
และความฝันต่อไปอยากจะไปไหนต่อครับ
ตอนเรียนในเมืองนะคะก็คิดแล้วว่าฉันจะต้องไปกรุงเทพเพื่อที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นทะเยอทะยานขึ้นไปเพื่อที่จะไปเรียนกรุงเทพค่ะ
เราฝันอยากจะเป็นอะไรเราเรียนอะไรครับ
ตอนนั้นยังไม่มีความฝันจะเป็นอะไรเลยค่ะพี่ก้องความฝันเดียวคืออยากเป็นคนรวยค่ะ
ฝันเดียวคืออยากเป็นคนรวย
ใช่อยากซื้ออะไรก็ได้ซื้ออยากกินอะไรก็ได้กินอย่างเงี้ยค่ะ
เอาแบบตรงๆเลย
ใช่ค่ะขึ้นมาเรียนเอกชนด้วยเงินกู้กยศบ้านเราก็ค่อนข้างที่จะปานกลางไปจนถึงยากจนเราก็ใช้เงินกู้กยศนี่แหละมาเรียนแล้วก็เช่าห้องพ่อแม่ก็พอส่งได้พอตอนปี2ค่ะพี่ก้อง เกิดจุดพลิกของชีวิตนิดนึงก็คือคุณพ่อเสียชีวิต เพราะนั้นก็คือออยก็ต้องไม่ขอเงินที่บ้านแล้ว แล้วออยก็ต้องทำงานค่ะพี่ก้อง ก็เลยหางานที่รู้สึกว่ามันจะได้เงินเยอะที่สุดจะต้องทำอะไรในตอนนั้น อยากจะเป็นพริตตี้ MC ค่ะพี่ก้อง
โอ้ตอนจะเป็นพริตตี้ MC นี่ต้องมีอะไรครับคุณสมบัติของพริตตี้
ต้
MC ต้องเป็นไงครับ
องสวยต้องผอมค่ะพี่ก้อง
ต้องสวยต้องผอมอันนี้คือสิ่งที่ต้องเจอ
ใช่ค่ะ
จะเป็นพริตตี้แล้วมันง่ายมันยากการเป็นพริตตี้เนี่ย
ค่ะ มันยากมากค่ะตอนนั้นพี่ก้องเพราะว่าหนูอย่างที่บอกว่าตั้งแต่เด็กจนโตเพื่อนตั้งฉายาให้ว่าถังแก๊สค่ะพี่ก้อง
ถังแก๊สช่วย
น้ำหนัก70ค่ะ
เอ๊ะแต่เราก็หน้าสวยไงเราเป็นพริตตี้ MC ไม่ได้เหรอหน้าสวยอย่างเดียวไม่พอ
ใช่ ก็ไม่น่าจะพอนะคะพี่ก้องเพราะว่าชุดที่เขามีให้ก็ต้อง SM อะค่ะพี่ก้อง แต่ตอนนั้นคือ XXL ค่ะ
XXL ต้องลดให้ได้เป็น
ใช่ค่ะ
S หรือ M
อย่างน้อยต้อง M นะคะ
แต่เราต้อง M น้ำหนัก
ค่ะ ค่ะ
70 เราตัดสินใจที่ลดน้ำหนักเหลือ
58 59ค่ะพี่ก้องตอนนั้นทำพริตตี้
ทำไง
MC ได้ แต่ว่าเกือบจะตายสติสตังค์อ้องยาสุดๆค่ะพี่ก้อง
นั่นหมายความว่าจาก 70 ต้องลดลง 12 กิโล
ใช่ค่ะ
ยากมาสำหรับผู้หญิงคนหนึ่งลด 12 กิโลเนี่ย
ตอนนั้นไม่ค่อยยากเท่าไหร่ค่ะพี่ก้องเดินไปซื้อยามากินเลย
ไม่ยากเท่าไหร่เดินไปซื้อยามากิน
ใช่ค่ะ
มันคือยา
ลดความอ้วนแบบสมัยก่อน
กินไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับเราครับ
ไม่กินข้าวเลยค่ะพี่ก้อง ทั้งวันไม่กินได้เลย มามองอีกมุมนึงคือสุขภาพเราย่ำแย่มาก มันเป็นการผอมแบบโทรมสุดๆเลยค่ะพี่ก้อง จนสุดท้ายเราต้องเลิกกินยาลดน้ำหนัก ปรากฏว่าเราก็กลับมาอ้วนอีก กินทุกอย่างที่ขวางหน้า นี่โต๊ะนี้ก็น่ากินนะคะ ตอนนั้นนะคะ
ชีวิตเราถือเขาว่าชีวิตเปลี่ยนทางแล้ว
ใช่ค่ะ
กลับมาอ้วน
ใช่ค่ะ
ชีวิตทำอะไรต่อครับ
ท้องอีกค่ะพี่ก้อง พอมีลูกท้องโอ้โหพุ่งไป 80-90 กิโลเลยค่ะ
อย่างเงี้ยนะ
ใช่ค่ะ
คุณออยอย่างเงี้ยนะ
เกือบ100 โลค่ะพี่ก้องตอนท้อง
นั่นคือส่วนชีวิตของเรื่องของน้ำหนักที่เคยสูงสุด
ค่ะ
90 ก็คือผ่านมาแล้วทุกช่วงน้ำหนักครับแล้วในเรื่องของธุรกิจนะครับทำธุรกิจอะไรครับ
ค่ะ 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 ออยเริ่มธุรกิจออนไลน์ค่ะพี่ก้องตอน 7 ปีที่แล้วนะคะ ก็เริ่มจากการผลิตเครื่องสำอางเป็นแป้งพับก่อนค่ะตัวแรก เริ่มมีแป้งพับแป้งฝุ่นซีซีครีมดินสอเขียนคิ้วขายทุกอย่างเลยค่ะพี่ก้อง บางตัวก็เจ๊งบางตัวก็ขายได้ก็วนกันไปค่ะ พอกินพอใช้มาเรื่อยๆมาเจอโควิดอีกค่ะพี่ก้อง หนักเลยค่ะ คนไม่แต่งหน้าแล้ว ขายไม่ได้เลย ตกเหวไปเลยค่ะทีนี้แล้วพนักงานตอนนั้นเริ่มเยอะแล้วด้วยค่ะพี่ก้อง พอสินค้าเยอะ เราพอกินพอใช้พอจ่ายพนักงานมาเรื่อยๆพอเหลือกิน แต่พอเจอโควิดไป แทบจะไม่เหลือกิน แล้วก็แทบจะไม่มีจ่ายพนักงานด้วยค่ะพี่ก้อง
ไอ้ความรู้สึกมันเป็นไงครับไอ้ที่ว่ามันเหมือนลงเหวในความคิดของน้องออยอะครับ
คือตอนนั้นออยก็ พยายามทุกอย่างค่ะพี่ก้อง แม้กระทั่งไปประเทศจีนเพื่อแบบไปหาเสื้อผ้ามาขาย ก็เจ๊งอีกค่ะพี่ก้อง
ครับ
หลายอย่างเลยค่ะ ก็คือความรู้สึกของเราตอนนั้นคือเราจะทำยังไงดี ให้บริษัทเราไปต่อได้ แล้วก็พนักงานเรามีเงินจ่าย
ความรู้สึกเป็นไงครับหลังจากที่เจอวิกฤตการณ์ที่ทั่วโลกทุกคนได้เจอก็คือว่าจากพอขายได้ตอนนี้กลับกลายเป็นเหมือนชีวิตลงเหวมันความรู้สึกมันเป็นไงครับ
มันพังมากๆเลยค่ะพี่ก้องมันรู้สึกว่า ชีวิตเราที่ทะเยอทะยานที่จะมีชีวิตดีมาตลอดนะคะจากพอไปได้เรื่อยๆตอนนี้ก็คือพังจนแบบไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะคะย้อนกลับไปเมื่อตอน25 ปีเหมือนตอนสมัยตอนนั้นเลยค่ะพี่ก้องออยก็ไปนั่งคิดนะคะว่าชีวิตนี้นะคะทุกคนจะต้องสวยต้องผอมเพราะความสวยความผอมคือโอกาสค่ะพี่ก้อง
ความสวยความผอมคือโอกาส
ใช่ค่ะ
นี่คือไอเดียณตอนนั้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับนั่นหมายความว่าเราจะต้องทำสินค้า
เพื่อความสวยและความผอมค่ะพี่ก้องเพราะว่าออยคิดมาตลอดในความทะเยอทะยานของออยทุกช่วงชีวิตค่ะพี่ก้องถ้าออยไม่สวยขึ้นผอมขึ้นชีวิตออยพังค่ะ
นั่นหมายความว่าถ้าคุณออยคิดอย่างนี้ก็มีโอกาส
ใช่ค่ะ
ที่หลายคนจะต้องเจอเหตุการณ์นี้
ใช่ค่ะ
อ่ะทำไงครับ
ผลิตตัวนี้ขึ้นมานะคะก็คือ adellA Protein Shake ค่ะ
ตอนผลิตตอนนั้นมั่นใจไหมหรือยังครึ่งๆกลางๆหรือยังรู้สึกยังไง
ไม่มีความมั่นใจว่ามันจะปังเลยเพราะว่าเราไม่เคยขายอาหารเสริมเลยค่ะพี่ก้องเคยขายแต่เครื่องสำอางซึ่งเราคิดว่าความสวยและความผอมมันคือโอกาสที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยมีความสำเร็จขึ้นได้ฉะนั้นทุกคนต้องอยากผอมอยากสวยเหมือนออยค่ะ
ทุกคนต้องอยากสวยอยากผอมเหมือนออยก็เลยทำสิ่งนี้
ใช่ค่ะ ค่ะ
ใช้เวลา research ใช้เวลาค้นหาอยู่นานขนาดไหนพัฒนาสูตรขึ้นมา
นานค่ะพี่ก้องเพราะว่าก่อนที่จะขึ้นสูตรที่โรงงานนะคะออยกินมาเกือบทุกแบรนด์ค่ะพี่ก้อง
ครับ
สิ่งแรกที่เจอเลยคือรสชาติไม่ได้เลยออยเป็นคนกินยากนะคะ
ครับ
คือถ้าไม่อร่อยออยไม่กินเพราะว่าออยเป็นคนอ้วนนะคะเลือกกินแต่ของอร่อยอีกอย่างนึงที่สำคัญก็คือในท้องตลาดราคาสูงมากค่ะพี่ก้อง
ครับ
ออยก็ research มาจากคนที่เคยกินและตัวออยเองนะคะแล้วก็เลยหาโรงงานก็หาอยู่นานค่ะพี่ก้องเพราะว่าเราต้องการโรงงานที่มีมาตรฐานสูงเพราะว่าออยขายของมาหลายปีค่ะพี่ก้องสะสมลูกค้ามาค่อนข้างนาน
ครับ
ถ้าทำสินค้าออกมาแล้วมีอันตรายหรือลูกค้ากินไปแล้วมีเอฟเฟกต์ออยก็เลยซีเรียสมากเรื่องคุณภาพค่ะพี่ก้อง
ครับ ครับ
แล้วก็ราคาค่ะทุกคนจะต้องจับต้องได้จนออกมาเป็น protein shake ของ Adella ค่ะ
วันแรกที่ผลิตออกมาเห็นสินค้าแล้วรู้สึกไงครับ
รู้สึกแบบตกใจมากเลยนะคะเพราะว่ามันกล่องใหญ่มากค่ะพี่ก้องแล้วมันมาส่งทีปกติเราขายเครื่องสำอางกล่องเล็กใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วออฟฟิศของเราเนี่ยก็ไม่ได้ใหญ่ใช่ไหมคะมาทีนึงแบบแทบจะเต็มหน้าออฟฟิศเลยค่ะพี่ก้องเยอะมากๆค่ะแต่สิ่งที่ดีใจมากๆเลยนะคะเมื่อเริ่มทำการตลาดออกไปก็คือขายดีมากค่ะพี่ก้องสำหรับตัว adellA Protein Shake
ครับขายดีขนาดไหนครับย้ำกันอีกที
10 เดือนค่ะออยขายไปแล้ว 240,000 กล่องค่ะพี่ก้อง
และลูกค้าที่กินมาบอกคุณออยว่าไงบ้างครับ
ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะลูกค้าจะชมทุกคนเลยค่ะพี่ก้องว่าของออยเนี่ยอร่อยที่สุดและที่สำคัญคือออยขายราคาที่คนไทยสามารถซื้อได้ค่ะพี่ก้องแต่ออยไม่ลดคุณภาพส่วนผสมของออยและสารสกัดนะคะออยใส่เกือบ30 ชนิดค่ะพี่ก้อง มีทั้งคอลลาเจนนะคะผสมนอกจากตัว protein ที่สูงมากๆแล้วนะคะก็ยังมีวิตามินครบถ้วนมีสารอาหารครบ5หมู่ค่ะทำให้เราเหมือนกินข้าว1มื้อลูกค้าก็จะบอกว่ามันคุ้มค่าค่ะรสชาติอร่อยและ protein สูงทำให้เขาสามารถซื้อซ้ำได้ตลอดค่ะพี่ก้อง
และรู้สึกยังไงครับที่สินค้าเราได้รับการตอบรับดีขนาดนี้ภูมิใจกับตัวเองขนาดไหนครับ
ภูมิใจในตัวเองที่สุดเลยค่ะเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราก็ทำให้ชีวิตของเราเนี่ย สามารถกินอะไรก็ได้ใช้อะไรก็ได้และที่สำคัญก็คือทำให้เราเนี่ยตอบโจทย์ของเราได้เองว่าอยากสวยอยากผอมเราก็ได้สวยได้ผอมด้วยค่ะนอกจากขายของได้แล้วค่ะ
งั้นตอนนี้ฮะเป้าหมายต่อไปความทะเยอทะยานต่อไปความตั้งใจต่อไปความมุ่งมั่นต่อไปของคุณออยคืออะไรครับ
ออยคิดว่าออยจะมีบริษัทที่ผลิตอาหารเสริมและเครื่องสำอางที่มีคุณภาพที่ดีและคนไทยสามารถจับต้องได้ค่ะ
ครับ
คืออยากจะผลิตสินค้าที่ดีที่สุดออกมาเท่านั้นค่ะพี่ก้อง
และตอนนี้ฮะถ้าต้องบอกกับใครหลายๆคนฮะที่อยากจะเดินทางออกจากบ้านของเราออกจากอำเภอของเราออกมาตามหาความฝันออกมาทะยานและสำเร็จเหมือนคุณออยถ้าคุณออยฮะตอนนี้ผมเชื่อว่าคงมีใครหลายคนมองคุณออยเป็นกำลังใจมองคุณออยเป็นไอดอลถ้าต้องให้กำลังใจเขาหลายๆคนครับคุณออยจะบอกพวกเราว่าไงครับ
ค่ะ สำหรับตัวออยเองนะออยไม่ได้มีต้นทุนเลยค่ะไม่มีต้นทุนเรียกว่าติดลบเลยก็ได้เพราะว่าเป็นเด็กต่างจังหวัดที่พ่อแม่ไม่ได้มีเงิน support ให้นะคะทุกคนก็คงไม่แตกต่างจากออยออยไม่อยากให้เราโทษดินฟ้าก่อนนะคะว่าเราเกิดมาในต้นทุนที่ไม่มีนะคะออยรู้สึกว่าถ้าเรามีความทะเยอทะยานที่จะอยากได้ดีเพียงพอเนาะก็คือพยายามหาเส้นทางที่เราถนัดและเราชอบค่ะทุกคนและก็พยายามต่อสู้ในสิ่งที่เราคิดว่าเราถนัดเราก็แค่พยายามฝึกฝนเรียนรู้ค่ะอะไรที่เราไม่รู้เราก็เรียนเพิ่มเติมอย่าหาข้ออ้างให้ชีวิตค่ะพยายาม พัฒนาตัวเองในทุกๆวันและพยายามหาโอกาสให้ตัวเองในการทำอาชีพต่างๆแล้วก็หาเงินให้ได้มากที่สุดแค่นั้นเองค่ะถ้าทำอย่างนี้ได้คุณก็สามารถเป็นอายุน้อยร้อยล้านคนต่อไปเหมือนออยได้ค่ะ
ครับไหนก็ไหนๆแล้วฮะเราคนใต้ด้วยกันลองบอกภาษาใต้นะฮะกับคนบ้านเรากันหน่อยนะฮะคนใต้บ้านเราขอกำลังใจแบบเมื่อกี้แต่เป็นภาษาใต้ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนที่อยู่ภาคใต้นะคะออยนะคะก็อยากส่งกำลังใจให้ทุกคนนะคะว่าเราถึงจะเป็นคนใต้เด็กบ้านนอกนะคะเราก็สามารถมาสำเร็จในกทมได้หรือว่าบ้านของเราเองก็ได้ตอนนี้นะคะโลกออนไลน์ทำงานที่ไหนก็ได้นะคะอยากให้ทุกคนเนี่ยขยันนะคะแล้วก็ ต่อสู้กับสิ่งที่เราเจอแต่ละวันอาจจะทำให้เราท้อบ้างเหนื่อยบ้างแต่ถ้าเราไม่หยุดพัฒนานะคะเราก็จะสำเร็จได้สักวันนะคะแล้วก็แน่นอนค่ะว่าถ้าทุกคนพยายามตั้งใจนะคะอายุน้อยร้อยล้านคนต่อไปอาจจะเป็นคุณก็ได้ค่ะ
ความสำเร็จมักตอบแทนให้กับคนที่พยายาม ไม่ทิ้งโอกาส ดิ้นรนฝ่าฟันกับความท้าทายในชีวิตอยู่เสมอ หากเราไม่ยอมแพ้กับปัญหา หาหนทางเพื่อให้ชีวิตของเราดี เปลี่ยนเส้นทาง หากไม่สำเร็จ ลุกสู้ต่อ ความสำเร็จที่ใครๆอยากพบเจอกับมัน ก็ไม่ไกลเกินเอื้อม เราหวังว่าเรื่องราวของแขกรับเชิญของเราในวันนี้ จะเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนต่อสู้ ฝ่าฟัน และต่อยอดธุรกิจของเราให้เจริญเติบโต ต่อไปได้ อายุน้อยร้อยล้าน The Special เกลียวไหม นิจจันทร์พันศรี
อย่าลืมฝากกดไลค์คลิปวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็ Subscribe ติดตามกดกระดิ่งช่องอายุน้อยร้อยล้านกันไว้ด้วย คุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจ แล้วก็แรงบันดาลใจของนักธุรกิจดีๆ ที่พวกเราจะเอามาเล่าให้ฟังเอามาสัมภาษณ์ตลอดทั้งปี 2021 นี้ และหวังว่าเราจะได้สัมภาษณ์คุณเป็นอายุน้อยร้อยล้านคนต่อไปครับ